สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นเมนูครับผมของภาคเหนือนะครับ เมนูลาบครับพี่น้องนี่ เนื้อแดงๆเลยพี่น้องมาบอกอย่างไรครับผมลุยครับผม เอามื้อนี้ลูกชายมากินน้ำมากัน อยากเฮ็ดคลิปคือพอ นะของเพื่อนนี่เฮ็ดของเพื่อนเองเนี่ยนี่เฮ็ดเองนะครับ นี่เอา นี่พี่น้อง เนื้อแดงๆตับพี่น้องนี่
อร่อย เย็นๆกรอบๆ
ตามด้วยบักพริกพี่น้อง หมักแตงยังไม่ได้ซื้อมาพี่น้อง ออกหน่วยหรอ หน่อยๆ นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นลาบแบบทางเหนือเด้อพี่น้องเด้อ แนวแซ่บพี่น้อง
พอหวาน
นี่พี่น้อง จับมาครับ
ตามครับ
ลาบเนี่ยต้องเผ็ดน้ำนะพี่น้องเนาะ ออกขมในจักหน่อยนี่พี่น้อง
ยิ้มเหรอ
ข้างในครับพี่น้องข้างใน เฮ็ดบักหลายพี่น้อง ของกินแนวแซ่บ อยู่ภาคเหนือนี่พี่น้อง ซื้อเนื้อมานี่ เครื่องในนี่เขาบ่ค่อยให้หลายเด้พี่น้อง เขาหวง ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ เอาแต่เครื่องในก็ได้ อยู่นี่บ่ได้ ในมันน้อยเดียวพี่น้อง นี่ ตับนี่แฮงให้น้อยหลาย นี่พี่น้อง ส่วนมากผักบ่ได้ซื้อพี่น้อง ปลูกอยู่หลังบ้าน เลือกพี่น้อง
อร่อย
แซ่บว่าแซ่บพี่น้อง
มากินเยอะ
เลือกพี่น้อง ลาบแบบของเพิ่นนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่บักนาวคือบ้านเฮาพี่น้อง เพิ่นใส่เครื่องเทศ และเครื่องเทศเพิ่นนี่สิเผ็ดร้อน ว้าย นี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ถ่ายคลิปโดนบ่ได้พี่น้อง เด็กน้อยเฮ็ดงานครับ เดี๋ยวเสียงสิดัง ตอนนี้เด็กน้อยก็พักอยู่ครับผม ต้องเฮ็ดคลิปแหน่จักหน่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็น EP ที่เท่าไหร่ล่ะ ที่ 4 ที่ 5 แล้วล่ะ ครับผม ก็สำหรับอันนี้ก็อีกคำหนึ่ง แซ่บพี่น้อง อิ่ม ก็สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สั้นๆเด้อครับผม ก็อย่าลืมติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งทุกครั้งนะครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ